สายน้ำนาเรานะคะยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะสำหรับ ไร่ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ เย็นๆค่ะ วันนี้นะคะพี่ฝนกับพี่น้ำนะคะ มายกยอ เพื่อจะ เอาปลานิลที่อยู่ใน สระน้ำนี้ของเรานะคะไป ขยายพันธุ์ เอาแม่ปลาพันธุ์ ไปลงในเหมือง นี่ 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 นี่นี่ นี่คือปลาที่เราจะเอาไป ขยายพันธุ์นะคะนี่ เราไม่ได้เอาไปกินเราจะไปขยายกัน เพื่อจะ ปลานิลเนาะ ไหน โอ้ ปลาอย่างนี้ อันอันนั้นนะนะตัวเล็กหน่อย นะ นะ
ตัวใหญ่นี่ดีกว่า
อืม มา
ถ้าเรากินยากเลยนะ
ในใน สระน้ำนี่เอากินยาก
ลึก
ลึก ก็เลยจะเอาไปลงในเหมืองคลองที่เราขุดลอกเนาะ จะได้เอากินง่ายๆเวลาตัวโตๆ อันนี้ก็แบบนี้ เอาไปขยาย เขาก็จะออกลูกออกหลานในสระน้ำแต่เราเอากินยาก
ปล่อยมาจากปีสองปีไม่ได้กินเลย
อืม อืม อืมพอได้นี่ ปกติปลานิลมันจะตัวใหญ่ กว่านี้เนาะ อันนี้มันได้แค่นี้อันนี้คือมัน มันขยายพันธุ์ให้เราในโบสถ์เลยเราใช่ไหมนี่ในสระเราใช่ไหม
ใช่ เมื่อเช้านี้ได้แต่ตัวน้อยๆดิ
นี่แต่
ได้ตัวอย่างงี้ดีมันจะได้รอดปลาช่อน
อืม ก็คือแต่เราไม่เคยเห็นปลานิลตัวใหญ่อยู่ในนี้เลยเนาะ
มันอยู่ใต้โอ๊ย
มันอยู่ไหนฮะ
มันอยู่ใต้
มันอยู่ใต้นี่
มันอยู่ใต้ลึกคุณนู่นน่ะ
นี่
พวกปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ใช่มันจะไม่ได้ตัวใหญ่อย่างนี้ได้ตัวน้อย
นี่ ไอ้ตรงตัวตัวใหญ่มันอยู่ตรงลึกๆนี่เนาะ
ๆอย่างนี้แหละดีมันโหลดเลย
ปลานี้ก็ เราก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะคะนี่เราเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายนะ เราเลี้ยงเพื่อจะเอาไว้กินกัน จะได้ไม่ต้องซื้อเขาเนาะ ไม่ได้ต้องซื้อเขาอะไรที่เราทำแล้วเรา
ถ้ามันเหลือกินเราก็ขาย
เออถ้าเราเหลือกินเราก็ขายแต่ถ้าเราไม่เหลือกินเนี่ยเราก็ ไม่ขาย <laughs> คือการทำเกษตรเนี่ยเราทำเกษตรแบบ พอเพียง
มันดีดีมันได้ตัวใหญ่ๆดีเลย
โอ้ นี่ นี่ตัวใหญ่ตรงนี้
ไม่ข้าวไม่ได้อย่างนี้ดอกคือว่ามันไม่ได้กินอะไรด้วยไง
อืม
อย่างนั้นเองเอาใกล้ๆให้มันกินได้เนาะ
อืม
เอาหา
ก็ การทำเกษตรนี่ก็ไม่ใช่เรื่อง
เลี้ยง
ยากสักเท่าไหร่นะ
เดินไปเลี้ยงตัวใหญ่
กับการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอย่างของพี่น้ำกับพี่ตุลเนี่ย แกจะเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ หิวอะไรเราก็ปลูกเนาะ หิวอะไรเราก็เลี้ยงเนาะ อืมเราก็ได้กิน พี่ๆน้องๆกัน อยู่กันแบบ ไม่ต้อง อะไรมากมาย ก็ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของ ชีวิตบ้านๆของเรานะคะกับดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะนี่ อันนี้พี่น้ำ ชอบยก พี่น้ำชอบยกโย พี่นางชอบทำกล้วย พี่ฝนก็ มาชอบดู ชอบช่วย โอ้โอ้ไม่เนี่ยนะ
ยกอยู่แต่บนเดียวพอเลยเมื่อเช้ายกตรงนี้ไม่ได้เลยเลย
เราจะพาไปอยู่บ้านใหม่นะ วันนี้ ยกโย ออปลาจากสระใหญ่
เมื่อเช้าได้แต่อย่างกันนี่
นี่
นี่อืม
ไปลงใน
สวย
เหมือง เล็กๆคลองไส้ไก่ของเรา เพื่อจะได้ จับกินได้ง่ายๆ ตัวโตๆ
เมื่อเมื่อเช้านี่ดูมันเหมือนไม่มีพอเอาไอ้กากมะพร้าวให้มันกินเนี่ยมันเต็มเลยตัวใหญ่ลอยขึ้นเต็ม
สระน้ำ อันนี้เป็นแหล่งน้ำของเรานะคะนี่ เพื่อทำพืชทางการเกษตรนะ อันนั้นปลูกมันนะ ส่วนทางนี้ สวนกล้วย สวนพืชผสมผสาน ของพี่น้ำนะคะนี่ ก็ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้หลากหลายอย่างละต้นสองต้น เราไม่ปลูกเยอะ
ป้าเองลงไปตรงนู้นไหม
ไป
ตรงนี้
เปลี่ยนที่ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไหนเด้นี่ มา หลายหลายตัวแล้วนะ เป็นรูปปลานิลใช่ไหมดูดิ
ลูกปลานิล
อืมเออลูกปลานิล ปลานิลแดดเดียวนะคะตายปลานิลลงหายแล้ว พอบอกว่าปลานิลแดดเดียว <laughs> เนี่ยกูจะเอากูไปปล่อยเออมาปลานิลแดดเดียว อันนั้นรังนกมาอยู่ในนั้น
ทั้งนกอะไรเนื้อกระจาบนกอะไรอ่ะ
เนี่ย เออ ดู ดูทีนี้ ตึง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  มาเร็ว อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายก่อน นี่นะคะ นี่ ลูกปลานิลนะคะนี่
เมื่อเช้านี้ได้เมื่อเช้านี้อีนี้อันนั้นโลมัน มะพร้าวโลมัน มันเลย
มันก็จะมาเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ อยากตัว
โอ้
อยากได้ตัวใหญ่ไปไปปล่อยเพราะว่าปลาช่อนมันจะได้กินได้ มันจะได้ขยาย
ไม่มีปลาช่อนอะไรนี่นะ
มีปลาช่อนปลาดุก
นี่
ปลาที่กูก็ยกได้
ไหนดิ อู้ ปลาหมอปลานิลนี่ เต็มเลยนี่
อืม
อืม นี่
ลูกมันมันจะไปปล่อย เมื่อนี้เดี๋ยวตอนที่ซื้อมามันน้อยกว่านี้เด้เนาะ
นี่
ลูกมันอะ
โอ้โห พี่น้ำยกยอพี่ฝนปล่อยนะคะ โอ้ดูหัวปลาเพื่อนๆวันนี้นะคะจะทำนำลูกปลานิลนะคะจากสระใหญ่แล้วนะคะ มาปล่อยลงใน คลองไส้ไก่ของเรานะคะ อันนี้เราเรียกว่าคลองไส้ไก่ อันนี้พี่ฝนก็จะลงไปในนี้ จุดประสงค์ของเราที่เราย้ายปลาเรามาอยู่ที่นี่นะคะพี่ฝนจะตกน้ำไหมนี่ ทำไมมันยุบยุบยุบอย่างนี้ล่ะพี่น้ำ
อืม
จะลงทั้งคนทั้งปลาไหมนี่
อืม
จุดประสงค์คือเราต้องการให้ปลาเราเนี่ยมาอยู่ในคลองเล็กๆนี้
ลองแบกแบกสาหร่ายสิ
เพื่อ เพื่อจะได้ให้เขาจะมีอาหารเยอะเนาะในนี้เนาะ
เออ
เพื่อให้เขาโตเร็วๆเนาะ
อย่างธรรมชาติ
เราจะได้ เออให้อยู่ในคลองธรรมชาตินะคะนี่เป็นคลองไส้ไก่ของเรานะคะนี่พี่ฝนก็จะนะมาอยู่ในคลองนี้นะปลานี่นะวู้น้ำดูดิดูดูดูเร็ว
อืม กำลังไหลออกเลย
ไหลได้เลยนะคะนี่ อู้ไปเด้อ
เออ ไปโตอยู่เนี่ย
นี่ ตัวในนี้นะ นี่ โอ้ นี่ นี่ โอ้ นี่เราก็มีอันนี้ อันนี้แหน
สลาย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แหนใช่ไหม
สลาย
อันนี้สลายอันนี้สลายนะคะนี่สลาย
สลายอยู่ได้กินสลาย
นี่ได้กินสลายเนาะนี่ปลาเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ที่เราปล่อยไปเมื่อกี้นะคะเขายังอยู่นี่เลยนี่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่ นี่นะคะนี่นี่ให้เขามาอยู่ในคลองธรรมชาตินี่ นี่
เออยังไม่ไปมันเลย
นี่ ยังอยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่เขายังชินนี่พี่ฝนจับได้อยู่ไหมนี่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  นี่นะคะ เราก็ปล่อยอย่างนี้เราได้หาง่ายๆกินง่ายๆ นี่เพราะในนี้เขาก็จะโตเนาะ โตแล้วได้ เออ จับกินง่ายใช่ไหม หรือว่าเราจะได้กินไหมนี่
คิดว่า
คิดว่านะคะมาอยู่ในคลองไส้ไก่ของเรานี้นะคะนี่นี่ อันนี้คือเป็นการ เออ ทำพืชเกษตรนะคะ ผสมผสานนะคะ เพื่อให้เรามี หิวอะไรก็เราได้กินนะคะนี่หิวอะไรเราได้กิน
หอยก็มี
หอยก็มี ปลาก็มีนะคะ
หอยขมนี่มีตั้งหลายตัว
หอยขม อันนี้ อันนี้ก็ นาของเรา ส่วนอันนี้ก็ ป่าผักหวานของเรานะคะนี่ ป่าผักหวานของเรา
หิวกล้วยก็ได้กินกล้วย
หิวกล้วยก็ได้กินกล้วยนี่น้ำหิวกล้วยก็ได้กินกล้วย พี่น้ำ นี่ มากินด้วยกันนะคะ